ไบรอันเดิมพันถ้าแพ้ในแมตช์ชิงแชมป์โลกต้องเลิกปล้ำ และเรื่องราวของ Shane McMahon และ AEW สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของศึก AEW Dynamite ครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมา segment ของ Bryan Danielson ครับที่เผชิญหน้ากับ SwerveStrickland ประกาศครับพร้อมเอาอาชีพเป็นเดิมพัน แต่ว่ารายละเอียดมีอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราติดตามกันในคลิปนี้ครับ รวมถึงข่าวร้อนๆครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเรื่องราวที่ AEW นะ TonyKhan แล้วก็ ShaneMcMahon นะมีประชุมลับกันเรื่องราวเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้เช่นกันนะครับเพื่อนๆหลังที่ฟังไปแล้วครับรู้สึกอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory และถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ครับก็สามารถติดต่อได้ผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับ เราเริ่มก่อนเลยครับจากเรื่องราวข่าวใหญ่นี่แหละครับเรื่องราวของ Shane McMahon และ TonyKhan ที่ไปแอบมีการประชุมลับเกิดขึ้น นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครได้ตามคลิปของช่องเรื่องมวยปล้ำเนี่ยช่องเราเนี่ยมาตลอดเนี่ยก็จะได้รู้ข่าวเกี่ยวกับ Shane McMahon แล้วก็ AEW มาสักพักหนึ่งแล้ว เอาจริงเนี่ยมันเริ่มจากเรื่องราวที่เพียงแค่ จิมรอสเนาะเจจิมรอสเนี่ยนักพากย์ในตำนานเนี่ยได้มีการพูด นะในพอดแคสต์ของตัวเองเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการที่ Shane McMahon นั้นจะมาที่ AEW เขาเขาพูดในเรียกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันเป็นทำนองนั้น นั่นคือข่าวแรกๆที่เกิดขึ้นว่าง่ายๆคือทุกอย่างมันเริ่มจากเริ่มจากศูนย์น่ะเริ่มจากที่เรื่องราวมันไม่มีอะไรเลย นะเรื่องราวเรียกว่าไม่มีอะไรในกอไผ่หรือไม่น่าจะเกิดขึ้นหรือมาดูจะไม่ได้มีการติดต่ออะไร แต่เราก็เห็นความคืบหน้าต่างๆมากมายจะเห็นว่าเวลาที่ TonyKhan เนี่ยไปออกสื่อต่างๆเนี่ยก็มักจะมีการชื่นชมทางด้านของ Shane McMahon อยู่พอสมควร นะคือจริงก็แต่ก็พอฟังของ TonyKhan ก็ต้องบอกว่าเราก็คิดได้หลายอย่าง นะครับว่าก็เป็นการพูดในเชิงบวกกับคนที่เราอาจจะใช้คำว่าไม่ได้รู้จักโดยตรงอะไรแบบนี้มากกว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันหรือเป็นการเชื้อเชิญหรือเชิญชวนให้มาอยู่กันจริงๆก็ได้เพราะมีหลายครั้งที่ TonyKhan ก็ออกปากเชิญชวนทางด้านของ Shane McMahon มามีส่วนร่วมกัน นะครับซึ่ง มันก็ไล่เรียงมาจนกระทั่งข่าวเมื่อวานที่ผ่าน นะครับ มีข่าวออกมาเนี่ยที่รายงานทั้งสองฝั่งก็คือมี Fightful Select นะครับแล้วก็ Wrestle Talk Wrestle Talk จริงเป็นคนที่ปล่อยภาพนี้มาแล้วก็เลยมีโลโก้แปะไว้นะครับ เกี่ยวกับที่ว่า TonyKhan เนี่ยเจ้าของ AEW นั้นมีประชุมลับ นะครับกับ Shane McMahon ในช่วงในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งการประชุมการพบปะกันที่ว่าของสองคนนี้เกิดขึ้นที่ออฟฟิศส่วนตัวในสนามบินอาร์ลิงตัน นะครับช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมา นะครับ ทั้งนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการพูดถึงหรือมีการเจาะลึกไปไกลว่าสรุปแล้ว Shane McMahon นั้นจะมาทำหน้าที่อะไรยังไงบ้าง นะครับ อืมแต่ว่านั่นแหละนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว มีการคุยกันแล้ว มีภาพที่มันแบบถูกปล่อยออกมา แล้วก็กลายเป็นที่พูดถึงในในโซเชียลมีเดียช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ที่แบบว่ากันว่าอะไรนะ อ่า ลูกชาย ลูกชายของลูกชายตระกูลแม็กแมนที่สร้าง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ขึ้นมา ตอนนี้ล่าสุดไปเรียกว่าไปมี ใช้คำว่าไง ไปติดต่อกันนะกับทางด้านของ TonyKhan เจ้าของ เอ ดับเบิลยู อะไรประมาณ นะครับ feel นั้น นะ ซึ่ง ก็ล่าสุดเนี่ยทางด้านของ Shane McMahon ก็ได้มีการ อ่ากล่าวถึงนะครับ meeting ที่ว่ากับ TonyKhan เปิดเผยว่าคุยอะไรกันบ้าง เออ เป็น statement นะเขาบอกว่า ผมและโทนี่เนี่ยเชื่อมโยงกันผ่านการที่เราเนี่ยมีเพื่อนร่วมกันหลายคน นะครับ และเราก็มีการพูดคุยที่ค่อนข้างจะดีนะ เป็นไปในเชิงบวก เราคุยถึงหลากหลายเรื่องราวนะ แต่ส่วนมากแล้วเราก็พูดถึง เรื่องราวความรัก เกี่ยวกับวงการนี้ ซึ่งหมายถึงวงการมวยปล้ำนะฮะ แล้วก็ แล้วก็รางวัลที่ได้รับจากจากการท้าทายในการทำงานต่างๆนะกับครอบครัวก็พูดถึงเรื่องนั้นด้วย นะผม ใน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 ที่มีการคุยกันเนี่ยนี่คือที่เชนว่านะ ผมมีการ ยินดีกับเขาด้วยกับการที่ เอ อี ดับเบิลยู เนี่ยล่าสุดก็ฉลองครบห้าปีไปแล้ว นะแล้วก็ตั้งตาคอยว่า เอ อี ดับเบิลยู นั้นจะสามารถพัฒนาวงการมวยปล้ำไปได้แค่ไหนนับจากนี้เป็นต้นไป นะครับ ตามนี้ตามนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่า Shane McMahon นั้นและก็ความคืบหน้ากับ เอ อี ดับเบิลยู นั้นจะเป็นไปในทิศทางไหน นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า คือต้องรอดูเพิ่มเติมอ่ะเออว่าว่าจะออกหน้าไหนเพราะว่าจะเอาถ้าสมมติจะเอาเชนมาแล้วจะไปวางเชนตรงไหนอ่าจะเป็นระดับไหนใช่ไหมจะเป็นระดับสมมุติจะเป็นอ่ามาทำหน้าที่ด้านมวยปล้ำด้านธุรกิจหรือมาเป็นแค่อ่ะเป็น character ออกหน้าจออะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่อย่างใดอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยก็ก็ต้องยังรอติดตามกันต่อนะครับแต่ถ้าอยากที่จะเรียกว่าลงลึกเรื่องราวมากกว่านี้นะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไงบ้างเนี่ยก็สามารถติดตามได้นะครับเพิ่มเติมในกลุ่มเรื่องมวยปล้ำ Supporter นะครับนะเพื่อนๆสามารถที่จะติดต่อสมัครเข้ามาได้ใน inbox ของเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับได้อ่านเรื่องมวยปล้ำสองเรื่องต่อวันนะผมก็จะพยายามเขียนสลับสลับเดี๋ยวมีมีเจาะลึกข่าวบ้างมีอ่าเรื่องมวยปล้ำย้อนหลังเก่าๆบ้างอะไรอย่างนี้ก็มีมากมายช่วงนี้เป็นศึก Summer Slam เนาะผมก็มีการเขียนถึงเรื่อง Summer Slam มากมายในนั้นเช่นกันนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ใน inbox ของเพจได้เลยนะจ๊ะโอเคอ่ะเราข้ามกันมาต่อครับมาที่เรื่องราวของ เอ อี ดับเบิลยู Dynamite นะครับนะตอนล่าสุดนั่นเองก็คือการที่ทางด้านของ Bryan Danielson นั้นออกมา พูดถึงเรื่องราวต่างๆก่อนแมตช์ชิงแชมป์โลก AEW ครับที่จะเกิดขึ้นในศึกใหญ่อย่าง AEW All In ที่ลอนดอนในสนามใหญ่อย่าง Wembley Stadium นะครับซึ่งว่าง่ายก็คือตอนนี้มันก็เหลือเวลานับถอยหลังอีกไม่นานนักมันก็จะถึงแล้วนะฮะ All In ที่ลอนดอนไบรอันเนี่ยบอกว่ามันเป็นความจริงที่เขาว่ากันว่าคุณไม่รู้เลยว่าวันเวลาเก่าๆมันดีจนกระทั่งมันกำลังจะจากเราไปคืนนี้เนี่ยผมมาที่นี่เพื่อคุยกับแฟนๆทุกคนโดยมีสองอย่างที่ผมอยากที่จะพูดถึงหนึ่งคือเรื่องของการมาปรากฏตัวใช่ไหมแล้วก็การการมีตัวตนอะไรอย่างนี้อ่าและสองก็คือเรื่องของสัญญาคำสัญญาที่เกิดขึ้นผมรู้สึกโชคดีมากในอาชีพการปล้ำของผมผมมีอาชีพอ่าเรียกว่าผมเนี่ยต้องโดนบังคับให้จบอาชีพตัวเองมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ผมก็กลับมาได้ผมได้กลับมาปรากฏตัวอย่างที่ได้เห็นกันนะแล้วตลอดช่วงสามปีที่ผ่านมากับ AEW นั้นมันเป็นช่วงเวลาที่สนุกที่สุดในทั้งอาชีพของผมเลยผมสามารถที่จะเรียกว่าเรียกไงมาอยู่กับเรื่องราวของปัจจุบันได้มันมีมันมีช่วงเวลามากมายที่ผมอาจจะไม่เข้าใจอ่าแต่ผมก็ยังสามารถที่จะยังอยู่ได้ในตอนนี้นะครับและผมยังมีเรื่องราวของคำสัญญาด้วยเช่นกันผมมีคำสัญญากับลูกสาวของผมว่าตอนที่เธออายุเจ็ดขวบผมจะเลิกปล้ำมวยปล้ำแบบเต็มเวลาแบบ full time จะเลิกจากมวยปล้ำไปเลยผมสัญญากับครอบครัวว่าสัญญาของผมกับ AEW นั้นจะเป็นสัญญาแบบ full time นะครับครั้งสุดท้ายที่ผมจะเซ็นในการเป็นนักมวยปล้ำและสัญญาฉบับนั้นจะสิ้นสุดลงในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็ว่าง่ายก็คือแบบตรงตามข่าวที่ที่เราได้มีรายงานไปเนาะเมื่อไม่รู้จำไม่ได้หลายคลิปก่อนนะที่เราเคยทำคลิปลงไว้ให้นะครับนะอ่ะก็พูดพูดถึงว่าสัญญาจะหมดพรุ่งนี้เนาะเออแล้วก็บอกต่อว่าผมสัญญากับตัวเองในทุกๆครั้งที่ผมเดินเข้ามาในเวทีผมจะทำทุกอย่างพยายามอย่างเต็มที่เท่าที่ผมทำได้เพราะว่าแฟนๆอย่างพวกคุณคู่ควรกับมันและผมเองก็คู่ควรกับมันเช่นกันเมื่อคุยถึงเรื่องของ AEW นั้นผมประกาศไว้แล้วว่าผมพร้อมจะเตะหัวคู่แข่งทุกคนผมบอกไว้แล้วว่าผมเนี่ยจะเป็นแชมป์โลก AEW ให้ได้ โดยตลอดช่วงสามปีที่ผ่านมาผมเตะหัวนักมวยปล้ำมาแล้วหลายต่อหลายคน แต่ยังไม่เคยคว้าแชมป์โลก เอ อี ดับเบิลยู ได้เลย ตอนนี้มันน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของผมแล้วนะ มันไม่สิต้องบอกว่ามันจะเป็นโอกาสสุดท้ายของผมในโชว์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีของ เอ อี ดับเบิลยู นะครับ ที่อาจจะมีคุณหมอบอกว่าผมอย่าปล้ำเลย แต่ผมสัญญาไว้แล้วว่าผมจะไปที่เวมบลีย์สเตเดียม ผมจะไปที่โมเมนต์ตรงนั้น และจะให้คุณทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ตาม ผมสัญญาว่าผมจะ all in all in ก็คือแปลในตัวก็คือแบบใส่เต็มเลยจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ไม่ว่านะจะด้วยจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณของผม ผมจะ all in และจะยังพูดไม่ทันขาดคำ แชมป์โลก เอ อี ดับเบิลยู ของเราก็ปรากฏตัวออกมา SwerveStrickland โผล่มานะครับ Swerve บอกว่า ผมจะพูดแบบจริงๆกับคุณเลยนะ ไบรอัน ผมเคารพคุณเป็นอย่างมาก เพราะว่าคุณเป็นคนที่จุดประกายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักมวยปล้ำในยุคนี้มากมาย ให้ไล่ล่าตามความฝันของตัวเอง แต่ถ้ามันมีช่วงเวลาอื่น ถ้าไม่ใช่แบบที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ ผมคงนั่งเชียร์คุณอยู่ ให้คุณไปถึงโมเมนต์นั้นให้ได้ แต่ผมบอกให้ฟังว่านี่คือช่วงเวลาของ Swerve เมื่อพูดถึง เอ อี ดับเบิลยู ผมจะต้องชนะในแมตช์ชิงแชมป์โลก เอ อี ดับเบิลยู แล้วผมก็ทำได้ไปแล้วเรียบร้อย แน่นอน คุณคือหนึ่งในสุดยอดนักมวยปล้ำตลอดกาลของยุคนี้ แต่ผมคือสุดยอดเช่นกัน ผมแตกต่างจากทุกคน คุณมาที่นี่แล้วบอกว่าคุณจะเป็นแชมป์โลก เอ อี ดับเบิลยู จะเตะหัวผู้คนมากมาย แต่ว่าคุณก็คงจะรับมือคู่แข่งไม่ไหวจนโดนเตะคืนไปบ้างถูกไหม นี่ไม่ใช่งานเรียกว่า นี่ไม่ใช่งาน Achievement Award ไม่ใช่งานที่จะมาให้รางวัลกัน เข็มขัดแชมป์โลกเส้นนี้บอกให้คุณรู้ ว่าคุณคือนักมวยปล้ำที่ดีที่สุดในโลก และตอนนี้ผมคือนักมวยปล้ำที่ดีที่สุด คุณได้ท้าทายบิลออสเปรย์ในการขึ้นปล้ำมาแล้ว แต่คุณแพ้ แล้วคุณก็บาดเจ็บกลับมาด้วย ผมเจอกับออสเปรย์และผมชนะได้ จากนั้นคุณขึ้นปล้ำ Anarchy in the Arena กับ TheElite แล้วคุณแพ้ แต่ผมนำทีม AEW ชนะ TheElite ใน Blood and Guts บางทีตอนนี้เนี่ย ร่างกายของคุณอาจจะรับมือมันไม่ไหวแล้ว กับแรงกดดันต่างๆ ในการเป็นแชมป์โลก ผมรู้ว่าคุณต้องการ moment นี้เป็นอย่างมาก ดังนั้นให้มันเป็น moment ของมัน ไบรอัน ขอให้ผมได้สัญญากับคุณบ้างเหมือนกันนะ ผมสัญญากับคุณว่าผมจะเป็นเวอร์ชั่นที่อันตรายที่สุดในเท่าที่ AEW เคยเป็นมา ผมจะสัญญากับคุณด้วยว่า คุณจะไม่ได้เดินออกมาจาก All In ในฐานะแชมป์ หลังจากผมจบกับคุณแล้วเนี่ย บางทีคุณอาจจะไม่ได้กลับมาเดินอีกเลยก็ได้ ซึ่งฝั่งของทางด้านของสเวิร์ฟก็เดินกลับ แต่ไบรอันก็หยิบไมค์ขึ้นมาพูดต่อ บอกว่าสเวิร์ฟฉันมีหนึ่งคำสัญญาที่อยากจะสัญญากับแก คำสัญญาที่ว่านี้ก็คือถ้าหากว่าฉันไม่เป็นแชมป์โลก AEW ฉันจะไม่ขึ้นปล้ำอีกต่อไป แชมป์โลกของแกกับอาชีพของฉันในศึกใหญ่ All In ว่ายังไงล่ะ ซึ่งสเวิร์ฟก็จับมือนะ แล้วก็บอกว่า ใช้คำว่าไงดี อ่า ตึ๊ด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 แป๊บนึงนะ คุณ คุณเป็นคน คุณดีมากเลยไบรอัน แต่ไม่ต้องรักษาสัญญากับผมนะ รักษาสัญญานี้กับครอบครัวของคุณดีกว่า นะครับ แต่พอพูดถึงเรื่องครอบครัวเสร็จปั๊บ ไบรอันก็หงุดหงิดเลยนะฮะ พอตอนกลับไปหลังฉาก เออ นะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ คือกลับไปหลังฉากก็จะมีเรเน่พาเกตที่พยายามที่จะเข้าไปสัมภาษณ์ไบรอัน ขณะเดียวกันทางด้านของเจฟจาเลตก็พยายามเข้ามาเรียกว่า cheer up เรียกว่าเชียร์ไบรอัน เออ โอ้โห นี่แหละ Bryan Danielson ที่แบบเราตามหานี่แหละ นี่แหละ ใช่เลย เออ แต่ไบรอันที่กำลังหงุดหงิดงุนง่านอยู่ บอกว่าอยากเห็นใช่ไหมว่าผม all in หรือเปล่า ว่าผมจะจัดเต็มไหม เอางี้ สู้กับผมดิ week หน้า เจอกัน หงุดหงิดแล้วก็เดินหนีไปเลยนะ ตามนั้นกลายเป็นว่าอยู่ดีๆ เจฟจาเลตต้องเจ็บตัว อาทิตย์หน้าไบรอันท้าเจอเจฟจาเลตนะ ในศึกไดนาไมต์นี่แหละนะครับ โอเค ขณะที่คู่เอกของ AEW All in London นะครับ แมตช์ชิงแชมป์โลก AEW นั้นนะ จากเดิมที่เป็นการที่ไบรอันชนะทัวร์นาเมนต์โอเวนฮาร์ทคัพมาแล้วก็ได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลกกับ SwerveStrickland แต่เดิมแล้ว ตอนนี้มีการเพิ่ม เรียกว่าเพิ่มอ่า stake เพิ่มเติมใช่ไหมเออ เพิ่มเพิ่มเพิ่มเงื่อนไขในการเดิมพัน จากเดิมคือชิงแชมป์โลก แต่คราวนี้จะเป็น Title versus Career ก็คือแชมป์โลกของ Swerve แล้วก็อาชีพการเป็นนักมวยปล้ำของ Bryan Danielson นะครับ แต่ถ้าฟังให้ดีก็จะพอเห็นภาพแล้วว่าโอกาสที่ไบรอันจะคว้าแชมป์นั้นก็แน่นอนว่าสูงขึ้นหลังจากมีการประกาศที่ว่านี้นะครับ มีคำพูดของแทสถ้าผมจำไม่ผิดนะ แทสเนี่ยก็พูดว่าไบรอันเนี่ยคือโอเคแหละมันอาจจะฟังดูแบบ กดดันตัวเองมากไปหรือเปล่ากับสถานการณ์แบบนี้ แต่ไบรอันตอนนี้อาจจะต้องการแรงกดดันแบบนี้เพื่อผลักดันตัวเองให้ก้าวไปขั้นหนึ่งเหมือนกัน มีเรื่องนี้ที่ต้องพูดถึงกัน นะเพราะนั้นก็รอติดตามกันต่อนะสำหรับ AEW นะครับนะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนอยากที่จะสนับสนุนนะฮะช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ก็สามารถสนับสนุนได้ครับผ่านทางอ่าส่วนของกลุ่ม Supporter นะครับติดต่อ Inbox มาได้ในเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะใครสนใจอยากที่จะสนับสนุนอะไรกันก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะก็จะมีอันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนก็จะมีเรื่องราวมวยปล้ำเขียนให้อ่านเนาะสองเรื่องต่อวันก็จะเขียนเรื่องราวมากมายในนั้นนะช่วงนี้ก็จะเขียนเรื่อง Summer Slam เยอะหน่อยหรือว่าอาจจะมีข่าวคราวบ้างเช่นเรื่อง Shane McMahon กับ AEW ทุกสิ่งที่ควรรู้ผมเขียนมาแล้วนะครับในกลุ่มนะฮะใครสนใจก็ไปตามอ่านได้เช่นกันนะครับก็สมัครได้ใน inbox ของเพจของเรื่องมวยปล้ำได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะดึงเข้ากลุ่มให้นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับ โอเคแล้วเพื่อนๆหลังจากฟังเรื่องราวไปแล้วนะครับรู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory และถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ครับก็สามารถติดต่อได้ผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับคลิปนี้ผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ